กฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมหรือเรียกอีกชื่อว่ากฎหมายสี่ชั่วโคตรที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเป็นผู้เสนอมีหลักเกณฑ์สำคัญคือบังคับใช้ครอบคลุมทั้งข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจทุกคนทุกตำแหน่งผู้ที่ดำรงตำแหน่งหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุกคนตั้งแต่ระดับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีไปจนถึงผู้บริหารและสมาชิกสภาส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งดำรงตำแหน่งอื่นตามที่ปปช.กำหนดรวมถึงองค์การมหาชนหรือเอกชนที่เข้ามาเป็นคณะกรรมการของรัฐซึ่งจะดำเนินการทุกระดับพร้อมคู่สมรสทั้งจดทะเบียนและไม่จดไปจนถึงญาติสี่ลำดับ คือ หนึ่ง ผู้สืบสันดาน สอง บุพการี สาม คู่สมรสของบุตรและ สี่ พี่น้องและบุตรบุญธรรมโดยมีข้อกำหนดและข้อห้าม หนึ่ง ห้ามกระทำการขัดระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม สอง ห้ามรับของขวัญของที่ระลึก เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ไม่ว่าจะเป็นการขายหรือให้เช่าทรัพย์สินเกินกว่าราคาตลาดการลดหนี้การให้ยืมโดยไม่คิดดอกเบี้ยการค้ำประกันโดยไม่คิดค่าธรรมเนียมการให้ค่านายหน้าการจัดเลี้ยงหรือมหรสพโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายหรือคิดค่าใช้จ่ายน้อยกว่าปกติการให้ใช้สถานที่และยานพาหนะโดยไม่คิดค่าเช่าหรือคิดค่าเช่าน้อยกว่าปกติทั้งนี้หากให้ตามประเพณีนิยมก็สามารถรับได้โดยจะมีการออกกฎหมายลูกตามมาต่อไปแม้แต่ให้โดยสารรถยนต์หรือขนส่งสิ่งของโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายหรือคิดค่าใช้จ่ายน้อยกว่าปกติและการให้บริการทางการแพทย์โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายหรือคิดค่าใช้จ่ายน้อยกว่าปกติก็สามารถทำได้ สาม เจ้าหน้าที่รัฐจะกระทำการใดที่ถือเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมมิได้ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดนโยบายที่เอื้อต่อกิจการของตนเองคู่สมรส บุตรบิดามารดาการนำความสัมพันธ์ส่วนตัวมาให้คุณให้โทษบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือแม้แต่ใช้เวลาหรือทรัพย์ของรัฐไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้องก็ไม่สามารถทำได้ สี่ การกระทำใดๆที่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ความลับของทางราชการที่ตนรับรู้ระหว่างดำรงตำแหน่งและให้ข้อมูลลับนั้นเป็นไปในทางที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองเป็นไปเพื่อทุจริตไม่สามารถทำได้ ห้า ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐและมีอำนาจกำกับดูแลโดยตรงในหน่วยใด หลังจากพ้นตำแหน่งจะไม่สามารถยุ่งเกี่ยว เป็นกรรมการหรือที่ปรึกษาใดๆในหน่วยงานนั้นไม่ได้ภายในเวลาสองปี ซึ่งนายวิชามหาคุณ อดีตคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ให้ความเห็นไว้ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็นกฎหมายที่ดี เนื่องจากเป็นการป้องปรามการทุจริตในทุกตำแหน่งหน้าที่ทำให้ทุกภาคส่วนต้องระมัดระวังในการทำงานมากยิ่งขึ้น และเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้ บรรดาข้าราชการระดับสูงจะไม่สามารถนั่งเป็นบอร์ดในบริษัทที่ดำเนินกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์รัฐได้ เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย อย่างไรก็ตาม การเขียนกฎหมายไม่ควรใส่รายละเอียดที่ยิบย่อยเกินไป เนื่องจากจะก่อให้เกิดความสับสนและการตีความที่เกินเลยได้ ด้านนายกล้านรงค์ จันทิก สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เปิดเผยถึงขั้นตอนในการออกกฎหมายฉบับนี้ว่าจะนำเข้าสู่การพิจารณาของสนช.วาระที่หนึ่งในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อพิจารณาหลักการว่าจะรับกฎหมายนี้หรือไม่ หากรับก็เข้าสู่การพิจารณาวาระที่สอง โดยคณะกรรมาธิการจะตรวจพิจารณาเป็นรายมาตรา ซึ่งอาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขตามที่เห็นสมควร และวาระที่สามเป็นการพิจารณาลงมติว่าจะเห็นชอบกฎหมายฉบับนี้หรือไม่ หากเห็นชอบก็ส่งกลับไปยังคณะรัฐมนตรี เพื่อนำกฎหมายขึ้นทูลเกล้าเพื่อส่งลงพระปรมาภิไธย โปรดเกล้าและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อบังคับใช้ต่อไป ทีมข่าวลึกทันใจเห็นว่าไม่ว่ากฎหมายใดๆจะมีเนื้อหาสาระดีขนาดไหนก็ตาม ต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามตัวบทกฎหมายนั้นๆ โดยคำนึงถึงหลักธรรมาภิบาลอันเป็นหลักสำคัญ เพื่อให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์ และคนที่คิดจะทำความผิดมีความเกรงกลัวกฎหมาย หากเป็นเช่นนี้ ประโยชน์ก็จะเกิดต่อชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ทีมข่าวลึกทันใจ รายงาน